มวยไทยนั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กป่า พันลูกหม้อว่ายอดคน มีพิษทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน สวัสดีครับผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอแม่ไม้มวยไทยท่าจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง คือหนึ่งใน 15 ท่าแม่ไม้มวยไทย ที่ถูกระบุชื่อไว้ในตำรามวยไทยโบราณ ขั้นที่ 1 ให้ผู้ฝึกฝึกหมุนตัวครึ่งรอบแล้วเตะกลับหลัง โดยฝึกหมุนตัวมองเป้าหมายแล้วค่อยเตะกลับหลัง ผู้ฝึกใหม่ควรฝึกยืนขาเดียวให้มีความมั่นคง ฝึกหมุนตัวแล้วมองเป้าหมายก่อน จากนั้นยกขาเตะตวัดกลับหลังทันที ฝึกเข้าคู่เพื่อฝึกหมุนเตะแบบครึ่งรอบ เป็นการฝึกความแม่นยำในการเตะ โดยเป้าหมายจะอยู่ที่บริเวณใบหน้าของคู่ต่อสู้ ขั้นที่ 2 ฝึกหมุนตัวเต็มรอบแล้วเตะกลับหลัง ขั้นตอนนี้จะยากกว่าขั้นตอนที่ผ่านมา เพราะเป็นการหมุนตัวแล้วเตะฟาดกลับหลังเลย ผู้ฝึกต้องทรงตัวให้มั่นคงและหมุนตัวเตะให้รุนแรง เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานจริงในท่าจระเข้ฟาดหาง ฝึกเข้าคู่หมุนตัวเตะกลับหลัง แบบเต็มรอบ เล็งเป้าหมายแล้วหมุนตัวเตะกลับหลังทันที ขั้นที่ 3 ครับ ฝึกป้องกันหมัดแล้วหมุนตัวเตะ ปัดหมัดตรงซ้ายขวาแล้วหมุนตัวเตะกลับหลัง ด้วยท่าจระเข้ฟาดหางทันที ฝึกสายตาและฝึกอ่านระยะในการหมุนตัวเตะกลับหลัง โดยพิจารณาจากส่วนสูงของคู่ต่อสู้ และให้พิจารณาระยะห่างของการต่อสู้ด้วย แล้วจึงฝึกพลิกตัวหมุนเตะกลับหลังทันที จนกว่าจะเกิดเป็นทักษะและความชำนาญต้องหมั่นฝึกฝนเป็นประจำครับ ฝึกเข้าคู่เพื่อใช้งานจริง สายตาฝึกจับจ้องหมัดที่ชกมา แล้วฝึกใช้แขนปัดหมัดซ้ายขวาของคู่ต่อสู้ แล้วหมุนตัวเตะจระเข้ฟาดหางทันที ผู้ฝึกจงมีความเชื่อมั่นในท่าจระเข้ฟาดหาง แล้วผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอน ฝึกจนเกิดเป็นธรรมชาติและสัญชาตญาณในการต่อสู้ เมื่อเราหยิบจับมาใช้ยามใด ย่อมเกิดผลสำเร็จที่ดีอย่างแน่นอน ฝึกปัดหมัดรัว แล้วตอบโต้ด้วยท่าจระเข้ฟาดหาง ให้ผู้ฝึกนะครับฝึกสมาธิและมีความมุ่งมั่นตั้งใจและศรัทธาในการใช้งานท่าจระเข้ฟาดหาง แล้วจระเข้ฟาดหางจะเกิดผลสูงสุดเมื่อเราฝึก จนเกิดความชำนาญ เมื่อยามสถานการณ์ที่ต้องใช้งานจริง ฝึกใช้ในหลายๆรูปแบบและต่างสถานการณ์กันออกไป ฝึกจนกว่าจะหมุนตัว ได้เป็นธรรมชาติและยืนได้อย่างมั่นคง และสามารถเตะจระเข้ฟาดหางได้อย่างแม่นยำเข้าเป้าและมีพลังในการโจมตี สามารถหลบหลีกแล้วตอบโต้ด้วยท่าจระเข้ฟาดหางได้ตามที่ใจนึกคิด ในทุกๆสถานการณ์ของการต่อสู้ป้องกันตัว ขั้นที่ 4 ฝึกโจมตีด้วยท่าจระเข้ฟาดหางเลย โดยท่านี้นะครับเป็นการถีบนำแล้วหมุนตัวเตะทันที ไม้นี้จะใช้เป็นกลมวยจู่โจม โดยให้ผู้ฝึกนะครับถีบไปที่บริเวณลิ้นปี่ด้วยส้นเท้าเมื่อเข้าเป้าอย่างจังแล้ว ให้เราหมุน ตัวเตะนะครับ ฟาดหางเข้าไปเต็มแรงที่บริเวณใบหน้าหรือศีรษะของคู่ต่อสู้ ฝึกเดินถีบแล้วโจมตีต่อเนื่อง เป็นการโจมตีที่มีความรวดเร็วและไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ตั้งตัวทัน เพื่อประสิทธิภาพในการเข้าทำต้องมุ่งมั่นนะครับ และท่านี้นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างท่ามอนยันหลักกับท่าจระเข้ฟาดหาง ก็เกิดเป็นกระบวนท่าที่ในการโจมตีที่มีความรุนแรง ฝึกเข้าคู่เพื่อใช้งานจริงครับ ในการฝึกผู้ฝึกควร save คู่ฝึกของเราด้วยนะครับในขณะฝึกฝน เพราะท่านี้ค่อนข้างอันตรายมากและควบคุมน้ำหนักได้ค่อนข้างยาก ควรฝึกด้วยความระมัดระวังด้วยครับสำหรับเยาวชนไทยที่ดูอยู่และฝึกอยู่ครับ และต้องมีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการฝึกท่าจระเข้ฟาดหาง จุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้จึงจะเกิดผลสูงสุด จบลงไปครับสำหรับท่าจระเข้ฟาดหาง ผมอาจารย์แดนต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม แค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย ที่เราเรียกกันว่าศิลปะมวยไทย ให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไป ขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ